แล้วก็เปิดตัวกันมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงจอพับได้นะครับผม Honor Magic VS นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ชูจุดเด่นที่เป็นรุ่นจอพับได้ที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลกแล้วครับผมแล้วก็เวลาเราพับจอเนี่ยจะไม่เห็นช่องว่างเลยนะครับผมจะพับแบบปิดสนิท 100% นะครับผมแล้วก็เมื่อกางออกนะผมเขาเคลมว่าจะไม่เห็นรอยต่อตรงกลางเลยนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆจะเป็นยังไงก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับมาดูกันเรื่องหน้าจอก่อนนะครับผมรุ่นนี้นะครับหน้าจอหลักนะครับเมื่อกางออกจะมีขนาด 7.9 นิ้วนะครับผมเป็นจอ OLED นะครับผมความละเอียด 2K+ นะครับผมอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับผมมีความสว่างอยู่ที่ 800 nit ด้วยกันส่วนจอด้านนอกนะครับผมเป็นจอ OLED ขนาด 6.45 นิ้วนะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะฮะและรองรับ HDR10+ นะครับผมแล้วก็มีการแสดงสีสันได้มากถึง 1,000 ล้านเฉดสีด้วยกันและรุ่นนี้นะทาง Honor เขาเคลมว่าเวลาเราพับหน้าจอเนี่ยเราจะไม่เห็นร่องนะฮะจะไม่เห็นช่องว่างของการพับนะผมจะปิดสนิทนะครับผมแล้วก็ยังมีความแข็งแรงนะครับเพราะเขาใช้ดีไซน์ในการผลิตใหม่นะครับผมซึ่งเขาทดสอบใน lab นะครับผมสามารถพับได้ถึง 400,000 ครั้งด้วยกันนะครับผมซึ่งโดยประมาณว่าถ้าเราใช้รุ่นนี้นะครับพับประมาณ 100 ครั้งต่อวันนะผมเราจะใช้เครื่องรุ่นนี้ได้ถึง 10 ปีด้วยกันมาพูดถึงเรื่องกล้องนะครับผมรุ่นนี้จะมีกล้องเซลฟี่อยู่ทั้ง 2 หน้าจอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจอนอกแล้วก็จอในนะครับผมโดยมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลในส่วนของกล้องหลักนะครับผมจะประกอบด้วยกล้อง 3 ตัวนะครับผมตัวหลักเป็นความละเอียด 54 ล้านพิกเซลนะครับ Sony IMX 800 นะฮะตัวที่ 2 เป็นกล้อง ultra wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นกล้อง telephoto ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีระบบการสั่นแบบ OIS นะครับผม ส่วนเรื่องการซูมนะฮะ ตัวนี้ซูมแบบ optical ได้ถึง 3 เท่านะครับผม แล้วก็ซูมแบบดิจิตอลน่ะได้ถึง 30 เท่าด้วยกัน Honor Magic VS นะครับ มาพร้อมชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ระดับ 4 นาโนเมตรด้วยกันนะครับผม จับคู่กับแรมขนาด 8 GB ไปจนถึง 16 GB นะครับผม แล้วก็มีความจุตั้งแต่ 256 GB ไปจนถึง 512 GB ขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะฮะ รองรับการชาร์จไวสูงสุด 66 วัตต์นะฮะ ระบบปฏิบัติการ Android 12 ครอบทับด้วย Magic OS 7.0 Honor Magic VS จะมี 3 สีด้วยกันนะครับผม สีดำกับสีฟ้าจะเป็นฝาหลังแบบวัสดุกระจกเงานะครับผม ส่วนสีส้มเนี่ยวัสดุเขาจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ยังมีรุ่น Ultimate นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะเหมือนกับ Honor Magic VS ทุกอย่างนะครับผม แต่ว่าสเปคเนี่ยเขาจะเป็น RAM 16 GB จับคู่กับหน่วยความจำ 512 GB นะฮะ ส่วนตัวเครื่องนะครับเขาจะออกแบบมาเป็นสีทองนะครับผม มีการดีไซน์ลายเส้นพลิ้วไหวนะครับผม ให้ความรู้สึกเป็น signature แล้วก็ให้ความหรูหรา และที่พิเศษนะครับ รุ่น Ultimate นี้จะรองรับการใช้งานปากกา Magic Pen ด้วยนะครับผม ซึ่งจะเชื่อมต่อผ่านทางบลูทูธ และเครื่องรุ่นนี้นะฮะจะมีน้ำหนักเพียงแค่ 261 กรัมเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในโลกนะครับผม โดยจะมีน้ำหนักเบากว่า Galaxy Z Fold 4 นะครับผม ซึ่ง Z Fold 4 เขามีน้ำหนักอยู่ที่ 282 กรัมนะครับผมแล้วก็ C44 เนี่ยเขามีหน้าจออยู่ที่ 7.6 นิ้วนะฮะผมส่วนตัวนี้เขามีหน้าจออยู่ที่ 7.9 นิ้วนะครับผมเรียกได้ว่าทั้งเบากว่าแล้วก็ได้หน้าจอที่เป็นขนาดใหญ่กว่าด้วยกัน ส่วนระบบเสียงนะฮะตัวนี้เป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับผมแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับสัญญาณ 5G ด้วยนะครับ Honor Magic VS นะครับผมราคาเปิดตัวรุ่นต่ำสุดอยู่ที่ 7,499 หยวนหรือประมาณ 38,000 บาทนะครับส่วนในรุ่น Ultimate Edition นะฮะราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1888 หยวนหรือประมาณ 54,600 บาทด้วยกัน และถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะฮะก็สอบถามข้อมูลมายังร้าน AOBmobile ของเราได้นะครับผมหรือว่าถ้าสนใจรุ่นอื่นๆก็สามารถสอบถามข้อมูลมาได้เช่นเดียวกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ